นอนประมาณตีห้านะคะ กาแฟนะ ก็ทุกวันนะคะ ก่อนนอนก็จะมีกาแฟติดกาแฟมากเลยนะคะ เป็น เป็นอะไรที่เราแบบพฤติกรรมเขาไม่ดีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ทั้งวันชิลลี่ทำอะไรบ้างนะ ตอนนี้ก็คือเพิ่งตื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำอะไรบ้าง เราจะ rehab นะคะ สิ่งที่เป็นนิสัยไม่ดีประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แล้ว สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เราจะมา success ด้วยกัน โอเคนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ไปได้กาแฟมาอีกหนึ่งแก้วนะคะ กาแฟมาอีกหนึ่งแก้วเห็นไหม เราจะเป็นกาแฟแก้วใหญ่ในประมาณนี้ เพราะว่าชิลลี่เนี่ยเป็นคนที่นิสัยไม่ดีคือทานกาแฟห้าแก้วต่อวัน ห้าแก้วต่อวันก็หมายถึงว่าคือห้าแก้วจริงๆต่อวัน คือชิลลี่จะนอนดึกมาก คือเรามันจะไม่หลับ เพราะเราไม่หลับเพราะว่าเราเดินทางบ่อย พอเดินทางบ่อยเวลามันเปลี่ยนแปลงบ่อย ร่างกายมันเริ่มไม่รับ มันจะเริ่มไม่นอน พอไม่ตีห้ามันจะไม่นอน ตื่นประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้า ทุกวันเลย มันทำให้โกรทฮอร์โมนหรืออะไรก็ตามของเราเนี่ยเสียหายนะคะ ชิลลี่ก็จะปรับระบบใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมา rehab ไปด้วยกัน ทั้งการลดกาแฟ ทั้งการ diet ทุกอย่างนะคะ เราจะต้องปรับปรับตัวให้เข้ากับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นต้นไป ดูแลสุขภาพกัน ตอนนี้ชิลลี่มีปัญหาคือนอนดึกกินจุบจิบเนี่ยช็อกโกแลตยังอยู่ในมือเลยเนี่ยเห็นไหมจุบจุบจุบจิบช็อกโกแลตเยอะมากทุกวันเลย เมื่อคืนก็กินช็อกโกแลตเสร็จแล้วถึงหลับนะคะ ถ้าไม่มีช็อกโกแลตแล้วมันไม่หลับไง ฉะนั้นมันจะทำให้เราป่วยในอนาคตพออายุห้าสิบ สี่สิบห้าเนี่ยมันจะต้องห้าสิบมันจะเริ่มมีอาการป่วยแน่นอน ชิลลี่จะมาดูแลตัวเองกันนะคะ เราจะมาดูแลแล้วก็ rehab diet ไปด้วยกันนะคะวันนี้วันที่หนึ่ง ชิลลี่ก็ตื่นละ เดี๋ยวจะไปไหว้พระสวดมนต์นะคะ แล้วก็ดื่มกาแฟหนึ่งแก้ว เอาแค่แก้วเนี้ยวันละแก้วเดียวก็พอ ชิลลี่จะลดเหลือประมาณวันละสองแก้วสามแก้วก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดลดเยอะมาเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีการหิวตอนกลางคืน เพราะกลางคืนหิวมาก หิวจนปวดหัวเลยอะ่ะ ฉะนั้นจะค่อยๆลดลงนะคะ แล้วก็จะมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้คือเพิ่งตื่นนอนนะคะ หัวยังไม่ได้สระก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปอาบน้ำสระผม วันนี้ก็จะไลฟ์เป็น day หนึ่งก็คือจะลดกาแฟเหลือสามแก้วต่อวันนะคะ แล้วก็จะไหว้พระสวดมนต์ แล้วก็จะดื่มน้ำเปล่าทุกวันนะคะ ให้วันละได้สี่ห้าขวดนะคะ จะลองดู เราจะมาตามไปด้วยกันว่ามันจะประสบความสำเร็จไหม แล้วมีอะไรที่ต้องแก้ไขนะคะ เรามาเป็นกำลังใจและให้กำลังใจด้วยกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ